โค้ชหนิงค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะ ยาสีฟันใจฟ้านี่ ใช้ดีมากเลยนะคะ อันนี้สั่งมาเป็นล็อตที่ 3 แล้ว แล้วก็คือเราไปให้คนอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันใช้ดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มาจากวัดพระบาทน้ำพุนะคะ นี่สนับสนุนช่วยเหลือหลวงพ่อลงกฎอีกทางนะคะ อย่าปล่อยให้ท่านสู้อยู่คนเดียวนะคะ เพื่อเด็กที่ยากไร้ เพื่อเด็กที่ติดโรคนะคะ หรือว่าผู้คนที่ยากไร้ที่วัดพระบาทน้ำพุท่านได้ดูแลอยู่ นี่นะคะ ยาสีฟันใจฟ้าใช้ดีมากเลยนะคะ โค้ชหนิงการันตี แล้วก็ใช้ได้นานนะคะ ใช้ครั้งหนึ่งบีบนิดเดียวนะคะ อันนี้ใช้โค้ชหนิงใช้ประมาณ 4 เดือน